ไอ้โบมันไปไหนไม่มาเช็ดตัวเนี่ย มันเป็นยังไงเก็บเนื้อเก็บตัวเดี๋ยวนี้ไอ้น้องโบเนี่ย ไม่เคยมาหาแม่เลย นินยังมาหานะน้องนุ่นก็มาหาพี่นุ่นน่ะ โน่นโอ้โหตั้งแต่มันมีแฟนนะ
ก็หนูอยู่นี่ไง
ตั้งแต่มันมีแฟนนะมันโอ้โหคุกเขาคอเคลียร์อยู่กับแฟนมันนั่นแหละ
หนูอยู่กับแฟนเลย
โอ้โหไปงัดผ้าอะไรมาน่ะไอ้โบ
หนูเป็นสาวเลย
ตั้งแต่มีแฟนนี่นะ
หนูก็คือกระแตไงเพราะหนูเป็นสาวแล้วตัวหนูเป็นสาวแล้วโอ้โอ้หุ่นมากกระโปงกระปะปะปะตุยเหนื่อยไหม ถามใจดูเหนื่อยไหม
โอ้ยตั้งแต่มีแฟนนี่คุกคีอยู่กับแฟนนั่นแหละ
หนูก็โดนบ้านฟีน
น้องนุ่นมันมีแฟนแล้วนะไอ้โบ แฟนมันนะ นอนตรงไหนเย็นตรงนั้น เป่าตูดปิวเลยขนตูดปิวเลยแฟนมันอะ
มีหวี
มันมีแฟนยังคะลูก
นั่นมีแฟนจะพอแล้ว